มาดูกันที่อำเภอคอนบุรีกันบ้าง
ค่ะ
ชาวบ้านในอำเภอคอนบุรีครับตระเวนแหย่ไข่มดแดงขายสร้างรายได้เสริมเป็นกอบเป็นกำครับ ในช่วงฤดูแล้งปีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ชาวบ้านบ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยครับตามภาพนี้เลยนะฮะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการว่างเว้นจากการทำไร่ทำนา ก็ออกตระเวนหารังแหย่ไข่มดแดงนะฮะเพื่อนำมาประกอบอาหารเลี้ยงครอบครัวและจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยชาวบ้านเนี่ยจะใช้ลำไม้ไผ่ยาวหลายเมตรครับผูกติดกับถังน้ำแล้วนำไปสอยรังมดแดงที่กำลังเริ่มทำรังออกไข่อย่างมากในช่วงเวลานี้ครับซึ่งจะเลือกเอาบริเวณที่อยู่ติดกับแหล่งน้ำเนื่องจากว่ายังคงมีต้นไม้ออกใบสีเขียวอยู่บ้าง มดแดงจะหนีจากต้นไม้ที่แห้งแล้งนะฮะเพื่อมารวมตัวสร้างรังกันอยู่เป็นจำนวนมากเหมาะแก่การแหย่ไข่มดแดงและได้ผลดีครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันสอยไข่มดแดงไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยได้ไข่มดแดงมากกว่า หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ชาวบ้านเขาเลือกเอาเฉพาะไข่มดแดงเท่านั้นนะคะ
อืม
ส่วนตัวแม่ ก็คือตัวมดแดงเนี่ยจะปล่อยให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อที่จะได้ไปสร้างรังใหม่แล้วก็เหลือรอดนะคะ
ครับ
ที่จะขยายพันธุ์ต่อไป ซึ่งก็จะใช้แป้งมันนะคะเป็นตัวแหย่นะคะแหย่ไข่กับตัวแม่มดแดงเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ออกจากกันตามภูมิปัญญาของชาวบ้านที่คิดค้นกันขึ้นมาแต่โบราณ เพราะว่ามดแดงค่ะ เขาบอกว่าไม่ถูกกับแป้งมันนะคะ
อืม
ถ้าถูก แป้งมันไปถูกตัวเขาเนี่ยเขาจะพากันทิ้งไข่แล้วก็หนีออกมาทันที
ครับ อืม
แล้วก็ชาวบ้านจะได้ไข่มดแดงมานั่นเองนะคะ
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาดูในส่วนของเมนูกันบ้างเมนูอาหารนะฮะก็บอกว่าส่วนเมนูที่นิยมนำไปประกอบอาหารรับประทานกันนั้นนะฮะหากได้ไข่จำนวนมากก็จะนำไปทำลาบหรือพร่าไข่มดแดงอ่ะอันนี้เคยกินนะฮะ
อื มค่ะ
อ่าพร่าไข่มดแดงซึ่งขณะนี้ก็มีชาวบ้านหลายรายครับออกหาแหย่ไข่มดแดงตามสถานที่ต่างๆครับท่านผู้ชมครับเพื่อนำไปจำหน่ายสร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวยามที่ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนายามหน้าแล้งนี้นะครับโดยราคาซื้อขายไข่มดแดงในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับสูงถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อย และห้าร้อยบาทเลยทีเดียวโอ้รายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยฮะ
โอ้โห โอ้ ค่ะ นี่ไงคะเขาหนี หนีแป้ง
อ๋อเนี่ยเอาแป้งโรยแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โห
อ่า
อ่า เป็นภูมิปัญญาจริงๆ
ครับผมก็อยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะฮะตำบลวังจระเข้หินนะฮะถือว่าเป็นรายได้เสริมก็อาจจะสร้างเป็นรายได้หลักได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่า